สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมเอา แม็กโครมาขายครับ ผมได้มาเป็นมือสอง เจ้าของไม่ค่อยได้เล่นครับ ใหม่ๆเลย เป็นงานของ DM นะครับ ไม่ใช่ฮุนน่า แต่ก็ทรงคล้ายๆฮุนน่าเนี่ย แต่ตัวนี้มันมีสิ่งที่พิเศษกว่า ของ DM เนี่ยมันจะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ครับ แคท แคทแท้ๆเลย รีโมทจะเป็นแบบนี้ คันนี้เนี่ยขายของใหม่ สองหมื่น กว่านะครับ คันนี้ก็สภาพเกือบใหม่เลยอะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เล่นอะไรหนักๆเลย ขุดแต่พวกทรายครับ ทรายอ่อนๆนะขายหมื่น ขายหมื่นสองครับ หมื่นสอง พร้อมส่งให้ ส่งฟรีครับ รถหนักนะเนี่ย เจ็ดโลกว่า กล่องก็ใหญ่ครับ มีกล่องให้ กล่องของมันนี่เนี่ย เป็นกล่องใหญ่ๆเลย กล่องโฟมครับ กันกระแทกอย่างดี สิ่งพิเศษของมันก็คือ โลโก้นะครับ โลโก้ที่มันเป็นตัวหนังสือแคทเนี่ย มันจะสกรีนมาเลย สกรีนติดกับตัว body ตัวรถ แล้วก็พวกแขน พวก arm อะไรเนี่ย จะเป็นโลหะทั้งหมดครับ หัวเก๋งนี่น่าจะเป็นโลหะ แต่ตัวตัว body เนี่ยเป็นโลหะหมดครับ พวกเนี้ย โลหะทั้งคันนะพูดง่ายๆ track นี่ก็เป็นโลหะครับ สเตอร์เดินนี่เป็นแบบของจริงเลย เป็นฟันๆ แล้วก็ roller นี่มีทุกล้อ roller มีทุกตัว ระบบขุดอะไรเหมือนฮุนน่าหมดครับ แต่ความพิเศษของมันคือมันเป็นลิขสิทธิ์แท้ของแคท มันเลยแพงกว่า สองหมื่น กว่าบาท แต่ผมขาย หมื่นสองพัน ครับ หมื่นสองพัน พอ เดี๋ยวรวมส่งให้ จริงๆแล้วก็ไม่อยากขายหรอก เสียดายครับ รถใหม่มาก ให้แบตสองก้อน นี่ครับ สภาพดีมาก ใหม่กริบ เหมือนป้ายแดง ราคา หมื่นสองพัน เนี่ย ผมขายเฉพาะใน YouTube นะครับ ในช่องนี้เท่านั้น ถ้าทักมาแล้วบอกว่าดูมาจากช่องผมเนี่ย ได้ราคา หมื่นสองพัน ครับ แต่ถ้าผมขายอยู่ในเพจผมเนี่ยจะขายอยู่ หมื่นสาม หมื่นสามพันห้าร้อย ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ย จะได้ราคา หมื่นสองพัน พร้อมส่ง นี่ครับ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสกรีนหมดเลย สกรีนติดกับตัวรถทั้งหมดไม่ใช่สติกเกอร์ ตรงนี้ก็จะมีรู เหมือนรถจริงครับ มีกระจกราวก็เป็นโลหะ ข้างหลังนี่ ตัวหนังสือสกรีนทั้งหมดครับ ก็จะมีฝุ่นเกาะมั่งนะครับ เพราะว่าจอดโชว์อย่างเดียวโดยรวมๆแล้วถือว่าสภาพนะประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ แท็กนี่แทบไม่มีรอยถลอกเลยครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นเลย แต่ที่มันไม่เหมือนฮุนน่าคือตัวนี้มันจะไม่มีเครื่องทำควันนะครับ แต่มันก็ไม่จำเป็นหรอกเครื่องทำควันอะ ควันออกเป็นสีขาวๆ มันเหมือนเครื่องพังมากกว่า แมคโครควันมันต้องออกดำๆครับ ครับช่องใส่แบต เดี๋ยวผมจะลองบังคับให้ดู เดี๋ยววางกล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดู สักหน่อย แบตใส่ให้ถูกขั้วนะครับ แต่ถ้าใส่ไม่ถูกมันจะเสียบไม่ได้ เพราะปลั๊กมันทำร่องมาตุ่มนี้จะเป็นตุ่มเปิดปิดเสียง แล้วก็ไฟหน้า นี่ครับ ปิดไฟ ปิดเสียง จริงๆแล้วมันจะทำแยกนะ เปิดปิดไฟเนี่ย กับเสียงไม่น่ามารวมกัน นี่ครับ เดี๋ยวหันมางี้ดีกว่ามันช้าๆได้นะ หมุนแบบช้าๆ แล้วก็ไวนี่ครับ เดินหน้าถอยหลัง มันเดินแรง โต๊ะสะเทือนเลย นี่ครับ ไฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ไฟกับเสียงมันจะปิดพร้อมกันครับ แยกไม่ได้ กำลังขุดเยอะครับ ตักดินอ่อนๆสบายเลย ไม่มีเสียงแก๊กๆแน่นอน เพราะว่าเป็นเซอร์โว เฟืองเป็นโลหะหมดเลย นี่ครับ กำลังเหลือๆโต๊ะมันสะเทือนครับ เดี๋ยวลองยกข้างๆให้ดู นี่ครับ กำลังแท็กนี่โคตรแรงอะ วิ่งสบายๆคลิป test มีนะครับ ตอนที่ผม test ลองไปขุดดินอะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมขึ้น ขึ้นคลิปไว้ให้ กดเข้าไปดูได้ครับ ตอนท้ายคลิป นะครับยกได้อย่างสูง ติดอย่างเดียวคือมันจะช้าครับ ไวสุดของมันแล้วเนี่ยขุด ไอตัวหนึ่งห้าเก้าสามมันจะไวกว่าตัวเขียวครับของคุณหน้า อันนี้บอร์ดมันผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกับตัวหนึ่งห้าแปดศูนย์หรือเปล่านะ เพราะว่าไอตัวหนึ่งห้าแปดศูนย์มันก็ช้าเหมือนกันแบบเนี้ย อันนี้ขุดไวสุดของมันแล้วเนี่ย เนี่ยครับไวสุดแล้ว แต่ถ้า แท็กเนี่ย เดินเร็วอยู่ครับ เนี่ยโคตรไวครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอาของเล่นดีๆเจ๋งๆมาฝาก เอาไปขุดเล่นได้เลยขุดทรายขุดดินอ่อนๆไหวแน่นอน ตรงนี้เป็นแบบนี้เองนะ มันมีระยะหลวมของมันอยู่ มีทุกรุ่น ยิ่งเป็นตัววอลโว่ตัวใหม่อะนะ ไอตัว สองหมื่น กว่าบาทที่เป็น เซอร์โวแต่ตัวนั้นจะไวกว่า อันนั้นหลวมหนักเลย อันนี้ยังแน่นกว่า ครับก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสนใจก็ทักมา ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิป เหมือนเดิม ทักมาในเพจก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ